สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิง ฝรั่งกิมจูนะครับผม มักซิดานะครับกิมจูนะครับ พามาเบิงนะครับมีสามต้นนะครับผม แม่เราว่าได้กินไปหลายลูกแล้วนะครับ นะครับห่อไว้ กะลูกเยอยู่นะครับ สังกำปั้นเนี่ย ลูก นะครับ ปลูกไว้สามต้นนะครับผม ก็ถือว่า ได้กินอยู่นะครับ นะครับลูก คือประมาณ นี่ครับ ห่อไว้นะครับ มีบ่หลายต้นครับผม นะครับมีอยู่สามต้นที่ปลูกไว้ นะครับลูก ลูกอยู่ประมาณ นี่ยังไม่ได้แก่นะครับ นี่นะครับผม ฝรั่ง นะครับ ลูกนี้หลายนะครับผมงานนี้ เอ็นหลัง ถ้ามันแตกงาจากน้อยนึงก็ไว้ยึดตอนไว้นะครับผม ตอนขยายเอานะครับ ปลูกไว้กินก็ถือว่าโอเคนะครับผมเนาะ ปลูกไปสองสามต้นให้ก็กินนะครับผม แม้เราก็ว่าได้กินไปหลายหน่วยแล้วนะครับ ฝรั่งของเขานะครับ นี่ก็เป็น ผักบุ้งนะครับ <laughs> ผักบุ้งกิน เด็ดไปกินหลายแล้วนะครับผมห้อยเด็ดนะครับ เด็ดไปกินไปนั่นหลายแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะปล่อยถิ่มแล้วนะครับตั้งแต่ปลูกแรกๆเลยนะครับ ก็สิได้ เด็ดให้ไก่นะครับให้ไก่ให้ปลา ฟังทางพูดนะครับผมแปลงผักที่เฮ็ดไว้มันบ่ใหญ่ครับพี่น้อง นะครับมันคือบ่ใหญ่บุนะครับ <laughs> บ่ได้พบปุ๋ยนะครับผมหรือมันแน่นโพดก็บ่จักนะครับ นะครับผักบุ้ง แล้วว่าเราเด็ดกินไปหลายรุ่นแล้วนะครับผม นี่ ไปผัดนะครับผม ผัดนี่แซ่บเลยนะครับ ส่วนทั้งพี่นะครับผม พริกมิคา ทั้งพริกทั้งพี่ใบมันกูดนะครับ หน่วยก็พอได้กินอยู่นะครับ แต่ใบมันกูด จักสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ สะเดานะครับผม หญ้านี่หลายเลยนะครับ เพราะว่าถึกฝนนะครับผม มันถึกฝนถึก อย่างแน่ก็เลย หญ้านี่ขึ้นหลายนะครับ นะครับผม ส่วนทั้งพี่ เป็นฝรั่ง นะครับผม ฝนตก ฝนตกเสร็จใหม่ๆนะครับนี่ ฝนตกมาหน่อยนึงนะครับ ตกเสร็จปุ๊บแดดออกปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ส่ำนี้ก็พอได้กินครับผมนะครับ สามต้น ก็ได้กินไปหลายแล้ว มื้อนั้นลูกมาก็เด็ดให้ลูกไปกินนะครับ ก็ถือว่าโอเค ปลูกบ่โดนนะครับผม ได้จากเดือนเลยที่ปลูกไป สามสี่เดือน นะครับ ออกลูกออกผลแล้วนะครับ พามาเบิ่งฝรั่งครับผมมื้อนี้ เป็นคลิปสั้นๆคือเก่านะครับ ครับ สวัสดีครับ